สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราช่องไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ลงเบ็ดไว้สี่คันนะครับ มาเย็นแล้วครับวันนี้ตบหน้าบ้านเลย เสียงดังหน่อยครับ รถอยู่ติดถนน เน้นปลาดุกครับ จะทำลาบปลาดุกวันนี้ ว่าจะได้กี่ตัว ช่วงเย็นครับบรรยากาศฝั่งโน้นไม่มีคนตกนะครับ สบายเลยเรางานนี้อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้มาแล้วโอ้ยหนักมากครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์สวยๆเลยวันนี้แป๊บนึงนะครับ ยกไม่ขึ้น ต้องจับโทรศัพท์มือข้างเดียวครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ ไซส์ปลาดุกไซส์แป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ มันเล็ก เราก็จะปล่อยมันไปนะครับ มันเล็กไปครับเอาไป ไปแล้วครับที่ได้ครับวันนี้ มีแต่ไซส์บิ๊กงั้นเลยนะครับ ตอนนี้ทิ้งไว้สองคันนะครับ เก็บขึ้นมาแล้วสองคันตัวแบตครับ เล็กๆนะครับ เก็บขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่สองคันนะครับ จะได้เวลากลับแล้ว ขอเวลาแค่ชั่วโมงเดียว หากับข้าวเย็นครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับนั่นนะ ผมเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะคันสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วครับ โอเคครับนั่นนะ สวัสดีครับ